สวัสดีตอนเช้าค่ะ เช้าๆแบบนี้นะคะ มาฟังสาระความรู้ดีๆ ในเรื่องของการดูแลสุขภาพกับทิวลิปกีดาการเอกครายุทธในรายการหนูช่วยได้ รายการของคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจวัยอิสระนะคะ ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของการดูแลสุขภาพช่องปาก เพราะว่าสุขภาพช่องปากเนี่ยเป็นปัญหาเล็กๆที่หลายคนมองข้าม และส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของเรามากกว่าที่คิดอย่างแน่นอนนะคะ สุขภาพช่องปากไม่ดี ร่างกายไม่แข็งแรงนะคะทิวลิปยังคงอยู่กับพี่ทิพย์เหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะพี่ทิพย์
สวัสดีค่ะ
พี่ทิพย์ก็คือให้ความรู้กับเราในหลายมิติของสุขภาพช่องปากเลย มาจนถึงวันนี้ที่เราพยายามรักษาเยียวยากันทุกวิถีทางและ แต่ในกรณีของคนที่ต้องถอนฟันออกไปจนหมด และเหลือบางคนอาจจะไม่หมดก็ได้ แต่ต้องใส่ฟันปลอม อยากให้พี่ทิพย์ช่วยแนะนำในเรื่องของฟันปลอมหน่อยค่ะว่า เอ๊ะจริงๆแล้วอะเราควรที่จะพิจารณาการใส่ฟันปลอมไหมเราควรจะถอนไหมหรือว่าถ้าจะใส่ฟันปลอมแล้วเนี่ยเราควรจะเลือกแบบไหนอะไรยังไง
ได้ คืออย่างนี้ก่อนเนาะ เวลาเราจะใส่ฟันปลอม หรือว่าจะถอนหรือไม่ถอนเนี่ย ต้องให้ทันตแพทย์เนาะที่เขาเป็นคนดูเคสเนี่ยวินิจฉัยว่า เอ๊ะ อันเนี้ยโยก แค่เนี้ยต้องถอดไหมถ้าสมมุติเขาแนะนำว่าถอนเราก็ถอนไป
ค่ะ
ทีนี้ส่วนเรื่องการที่สมมุติฟันสูญเสียไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราจะอยากให้มีฟันกลับมาเคี้ยวอาหารได้ มันอันนี้มันขึ้นอยู่กับงบประมาณของเราเลย
อืม อ
เพราะอย่างเช่น
ืม
ฟันปลอมที่มันจะมีฟันปลอมแบบติดแน่นกับมีฟันปลอมแบบที่ถอดได้ฟันปลอมแบบถอดได้ก็จะมีหลายหลายแบบ
ค่ะ อ่า
มีพลาสติกแข็ง
ค่ะ
มีพลาสติกนิ่มมีโครง้โลหะ
โอ
อันนี้ขึ้นอยู่กับงบประมาณ
โอ
ที่ใช้ แต่ถ้าสำหรับพี่ทิพย์เองเนาะ
้
ก็ถ้าเราต้องการสบายแล้วก็ชับ พี่ทิพย์ก็จะแนะนำเป็นพลาสติกนิ่ม
พลาสติกนิ่มแบบฝังติดแน่นหรือว่าถอนได้คะ
ใช่พลาสติกนิ่ม เอาไม่ไม่ไม่ถอดได้ อันนี้เราพูดถึงถอดได้ก่อน
ถอดได้
ถอดได้จะมีแบบพลาสติกแข็ง
อ๋อ
พลาสติกนิ่ม แล้วก็เป็นโครงโลหะ ซึ่งถ้าเป็นพลาสติกแข็งเนี่ยตัวที่เป็นตะขอเกี่ยวมันก็ยังจะเป็นลวดอยู่ แต่ถ้าสมมุติเป็นพลาสติกนิ่มเนี่ยเขาก็จะมีตัวที่เป็นตะขอเกี่ยวก็จะเป็นสีเหมือนเหงือก
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นโครงโลหะก็อาจจะเป็นตัวแต่ที่เป็นตะขอเนี่ยก็จะเป็นสีของโลหะ อันนี้ขึ้นขึ้นอยู่กับงบประมาณ อันนี้ก็สามารถไปปรึกษาที่
อื มคุณหมอปรึกษาคุณหมอได้เลยพลาสติกนิ่มนี่คือมันมันจะไม่
คลินิกใช่ ใช่ใช่คลินิก มันจะมีความยืดหยุ่น คือเวลาที่เราจับอะค่ะมันจะแบบกระชับ
ใช่
แล้วก็
อืม
เวลาใส่ก็จะบางกว่า แล้วก็กระชับหล่นก็ไม่แตก
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแต่จริงๆใส่ได้เหมือนกันไหมคะหรือว่าความรู้สึกมันต่างกัน
ใช่ ใส่ได้เหมือนกันไหม ความสบาย ถ้าถ้าสำหรับพี่นะคะ เป็นพลาสติกนิ่มจะใส่สบายกว่า แต่ทางนี้ทางนั้นขึ้นอยู่กับงบประมาณ คือให้ใส่ได้ แล้วมีฟันเคี้ยวข้าวได้นี่คือจบได้แต่ถ้าดีที่สุดคืออย่ารอต้องถูกถอดเลยแต่แต่ถ้าถูกถอนไปแล้วก็ต้องรีบใส่เพราะว่าสมมุติถูกถอนฟันซี่ล่างหนึ่งซี่แต่คุณไม่ใส่สุดท้ายฟันบนของคุณก็จะยื่นลงมา
<chuckles> อ๋อ ค่ะ อืมอืม
ก็จะสุดท้ายก็ทำให้ถูกถอนอยู่ดีถอนคราวนี้โดนถอนบนล่างเลยคราวนี้ก็จะมีปัญหาเลยใช่
อืม หมายถึงว่าสมมติว่าฟันล่างเนี่ยต้องถอดออกไปแล้วไม่ใส่ฟันปลอมฟันบนจะยืดลงมาเหรอคะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะคือ
มันยืดลงมาเพราะอะไรคะ
โดยธรรมชาติหนูเห็นต้นไม้ไหม
ค่ะ
ที่มันโน้มลงมา
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วก็เวลามีรถวิ่งไอ้ต้นไม้ตรงที่ตามรถวิ่งอ่ะมันก็จะไม่แตก ถูกไหมหลักการเดียวกันสมมติเราเราโดนถอนฟันซี่นี้
อ๋อค่ะ อืม
อ่าฟันซี่เนี้ยก็จะยื่นลงมาชนตรงนี้อันนี้คือสิ่งมีชีวิตทุกอย่างมันจะเป็นแบบนี้ตรงไหนมีพื้นที่ว่างเขาก็จะ
ค่ะ อ๋อ มันก็แทน
ยื่นลงมาใช่สุดท้ายแทนที่เราจะสูญเสียฟันซี่นี้ซี่เดียวเราก็จะสูญเสียฟันซี่นี้ด้วยเพราะว่าฟันซี่นี้ก็จะห้อยลงมาใช่ฟันก็จะห้อยลงมา
อืม อืม โอ้ยอย่างนี้ต้องรีบใส่ฟันปลอมแต่บางคน
ใช่ก็ต้องรีบรีบใส่แล้วทีนี้ก็อย่างที่บอกว่าการเลือกฟันปลอมก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณที่คุณมีอีกอย่างหนึ่งก็ถ้าสำหรับคนที่ไม่ชอบถอดเข้าถอดออกเขาก็จะมีแบบสะพานฟัน
อืม
อ่าสะพานฟันก็คือการเป็นฟันปลอมแบบติดแน่น
อืม
ใช่อันนั้นก็ ลงรายละเอียดแบบนี้ก็เดี๋ยวจะงงก็สามารถที่จะไปหาคุณหมอเนาะ
คุณหมอให้คุณหมอแนะนำให้ก็จะได้เห็นตัวยงตัวอย่างกันไปเลยว่าสะพานฟันเป็นยังไงแบบลวดแบบแข็งแบบนิ่มเป็นยังไงแล้วแบบไหนแพงสุดคะ
ใช่แนะนำให้ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่ อ่าใช่ใช่ใช่เป็นยังไง เป็นพลาสติกนิ่ม
พลาสติกนิ่มแพงสุด
อ่าถ้าเป็นแบบถอดได้พลาสติกนิ่มก็คือแพงสุดแต่ถ้าเป็นที่แบบติดแน่นก็จะเป็นก็จะมีแบบที่เป็นสะพานฟันหรือบางคนถ้าเป็นซี่เดียวก็ไม่ไม่ทีนี้เวลาเป็นสะพานฟันข้อเสียคือว่า
อืม อืม อืม
เราสมมติซี่นี้น้องทิวลิปซี่นี้หายไปใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอก็จะต้องกอซี่นี้แล้วก็กอซี่นี้แล้วทำสวมเท่ากับเราสูญเสียฟันอีกสองซี่เพิ่ม
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าอันนี้ข้อดีก็คือแค่ไม่ถอดแต่ว่าถ้าสมมุติว่า
อ๋อ
ไปเจอบางที่ที่ทำอันนี้ไม่เก่งบางทีรั่วก็จะมีปัญหาเรื่องอาการปัญหาตามมาอีกเยอะ
อืม มีหลายคนมากเลยที่ไม่ชอบใส่ฟันปลอมเพราะว่ารำคาญใส่แล้วบางคนเจ็บรำคาญไม่ชินซึ่งได้ยินอย่างนี้แล้วควรใส่แล้วมันมีหลายแบบด้วยเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าไอ้แต่ละแบบเนี่ยมันมันจะผลดีผลเสียอะไรยังไงบ้างมันต่างกันยังไงจำเป็นต้องใส่ฟันปลอมจริงๆอ่ะมันมีหลายแบบหลายประเภทเราจะดูแลอะไรกันยังไงซึ่งพี่ทิพย์ได้บอกไปแล้วนะคะว่าฟันปลอมมีหลายอย่างแบบนิ่มเนี่ยจะใส่สบายหน่อยแบบถอดได้แต่ราคาก็อาจจะสูงขึ้นหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าบางคนที่เขาใส่แบบแข็ง
ใช่ ค่ะ ใช่ใช่ สูงขึ้น ไม่อยากใส่แบบถอดได้ใช่ไหม
ไม่อยากใส่แบบถอดได้เอาเอาในกรณีที่แบบเขาใส่แบบถอดได้แล้วมันเป็นแบบแข็งแล้วเขารำคาญอย่างเงี้ยค่ะมันใส่มากๆมันจะแบบบาดเหงือกหรืออะไรไหมคะส่งผลเสียเหงือกอักเสบอะไรไหมคะ
จริงคืออย่างนี้เวลาที่มัน พลาสติกแข็งเนี่ยเวลาที่เราถอดเข้าถอดออกมันโอกาสที่จะเสียดสีมันก็จะมากกว่าแต่โดยปกติไอ้ปัจจัยตรงนี้ไม่ไม่ค่อยเป็นประเด็นเท่าไหร่แต่ว่าปัจจัยส่วนใหญ่ที่จะมีปัญหาก็คือเวลาคนที่ใส่ฟันปลอมไปแล้วดูแลไม่ดีแล้วมันไปทับเหงือกบางคนโอ้โหใส่ฟันปลอมแบบไม่ยอมถอดเลยอันนั้นก็จะส่งผลทำให้เหงือกเป็นแผลทำให้ก่อเกิดปัญหาหนักกว่าเดิมเพราะฉะนั้นไอ้ตัวส่วนที่ว่าเลือกแบบไหนอันนั้นคือขึ้นอยู่กับความสบายแต่ไอ้ประเด็นหลังจากที่เราใส่ไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูแลฟันปลอมด้วยอย่างเช่นหนึ่งหลังอาหารเนี่ยเราก็ต้องถอดออกมาล้าง
อ่า อ๋อ ความสบายของเรา ดูแลยังไง ค่ะ
แล้วก็ก่อนนอนเราก็ต้อง เอามาแปรงด้วยแล้วแปรงฟันแบบไหนเราก็ต้องแปรงพี่ฟันปลอมเขาแบบนั้นเลย
ค่ะ อืม
อย่าลืมถ้าเราแปรงฟันสะอาดแต่พี่ฟันปลอมเราไม่แปรง
เว้นไว้
เหม็น เหม็น
ฟันปลอมเหม็นได้
ฟันปลอมเหม็นมันก็เหม็นในปากเราก็เหม็นเหม็นค่ะก็เหมือนเพราะฉะนั้น
มันจะเหม็นเหมือนฟันแท้เลยไหมคะ
เขาถึงได้แนะนำว่าควรคุณต้องเอาฟันปลอมของเราเนี่ยไปแช่ด้วยเพราะฉะนั้นคุณแปรงฟันคุณก็ต้องแปรงฟันปลอมด้วย
อ๋อ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าฟันปลอมไม่สะอาดสุดท้ายในช่องปากเราก็เหม็นอยู่ดีแล้วอย่าลืมนะคนที่ใส่ฟันปลอมดูแลไม่ดีก็ส่งผลทำให้เรามีกลิ่นปากมากกว่าคนที่ไม่ได้ใส่ฟันปลอม
อ๋ออันนี้เป็นปกติเลยค่ะ
และยิ่งถ้าคนที่มีปัญหาโรคเหงือกแล้วใส่ฟันปลอมเข้าอีกถ้าดูแลไม่ดีหรือไม่มีตัวช่วยเลยคราวนี้ก็จะหนักกว่าเดิมด้วย
ค่ะแล้วนอกจากแปรงฟันแล้วเราจำเป็นที่จะต้องถอดออกมาล้าง
ต้องถอดต้องถอดล้างเพราะอย่าลืมนะน้องทิวลิปเวลาที่เราใส่ฟันเนี่ยหนูหนูใส่เสื้อผ้าไม่ถอดเลยเป็นไง
อ่าก็ก็เหม็นค่ะ
เออเหม็นเหมือนกันแต่ในช่องปากเราอ่ะอย่าลืมว่าเขามีความอับชื้นถูกไหมเพราะฉะนั้นเขาจะบอกเลยว่าทุกครั้งหลังอาหารที่เราทานอะไรก็ตามแต่ต้องถอดฟันปลอมออกมาหาที่ล้างอันนี้ก็เลยเป็นต้นเหตุที่จะทำให้บางคนอ่ะไม่ชอบที่จะใส่ฟันปลอมแบบถอดได้แต่จะก็จะใช้ฟันปลอมที่เขาเรียกว่าติดแน่นเหมือนที่พี่ที่บอกเมื่อสักครู่ก็คือสะพานฟันแต่ค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูงแต่คุณก็ต้องยอมรับด้วยว่าคุณจะต้องเสียฟันตัวที่เกาะเพิ่มอีกสองซี่แล้วก็ต้องทำความสะอาดฐานรากให้ดีก็คือใช้ไหมขัดฟันคือพูดง่ายๆก็ต้องพิถีพิถันกว่าคนที่ไม่ได้ใส่ฟันหรือบางคนถ้ามีฟันปลอม
ค่ะ อืม อืม สูงกว่า อืม อืม
สมมุติถอนสักหนึ่งซี่สองซี่แล้วไม่อยากใส่เลยอันนี้ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งก็คือการฝังรากฟันเทียม
อื
ฝังรากฟันเทียมก็แพงหน่อยแต่ว่าก็เหมือนจริงเหมือนจริงมากที่สุดเหมือนจริง
ม เหมือนจริงเลยอุ้ยมันจะเจ็บไหมคะ
มันก็คือแต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกคนจะฝังได้ก็ต้องมาดูความหนาของกระดูก
อืม อืม
ดูโรคประจำตัวของคุณด้วยเพราะว่าบางทีฝังไปปุ๊บถ้าเหงือกของคุณไม่แข็งแรงคุณฝังรากฟันเทียมไปห้าหกหมื่นสุดท้ายก็
อืม
หลุดอยู่ดีใช่เพราะสำคัญถ้าดีที่สุดใครที่ยังไม่เป็นก็ดูแลให้ดีแต่ถ้าใครที่เป็นแล้วก็อย่าได้กังวลใจเพราะจริงๆแล้วทุกอย่างเป็นได้ก็ดีขึ้นได้ด้วยแล้วโดยเฉพาะเรามีตลาดสมุนไพรอย่างนี้ก็สามารถที่จะปรึกษาได้
อืม อืม <laughs> ใช่
ใช่
ค่ะในเรื่องของสมุนไพรคือจริงๆดูแลทั้งดูแลปกป้องแล้วก็รักษานะสมุนไพรไทยอยู่ใกล้ตัวมีประโยชน์มากๆนะดูแลได้
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ในส่วนของร่างกายของเราแล้วก็รวมถึงช่องปากด้วย
ใช่ ใช่แล้วก็ไม่ค่อยมีผลเสียด้วยเพราะว่า
ใช่
ร่างกายเราคือธรรมชาติถ้าเราใช้ธรรมชาติสุดท้ายเนี่ยจากที่มันดูแย่ๆก็กลับมาดีได้และอยากให้ทุกคนนะเชื่อเรื่องนี้ว่าอายุมากไม่จำเป็นที่ว่าฟันจะต้องหลุดหรือเราป่วยแล้วเราไม่หายป่วยเนี่ยมันสามารถที่จะกลับมาดีได้ถ้าถ้าคุณแค่มีความรู้เรื่องพวกนี้ใช่
ใช่ค่ะ อืม อืม
และสมุนไพรไทยเป็นอะไรที่แบบบรรพบุรุษเราเนี่ยเขาท่านคิดไว้ดีแล้วใช
ฟัน ส่งมอบกันมารุ่นต่อรุ่นนะคะ
่ใช่ค่ะ ใช่เพียงแต่ว่าช่วงหนึ่งเราอาจจะละเลยภูมิปัญญาบรรพบุรุษของเราเท่านั้นเองใช่
คืออยู่ใกล้ตัวแต่บางทีเราอาจจะมองไม่เห็นแหละคือถ้าเราหยิบจับมาใช้นี่โอ้โห
ใช่ใช่ ใช่
มันเป็นเรื่องของการดูแลเนาะคือ
อาหารเป็นยา
อาหารเป็นยาอย่างที่พี่ทีพูดไปว่าสมุนไพรที่ใช้ในการดูแลสุขภาพช่องปากเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใบฝรั่งกานพลูชะเอมไทยใบเตยมิ้นท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือพวกเนี้ยมันก็จะอยู่ในรูปแบบของทั้งน้ำยาบ้วนปากด้วย
และในยาสีฟัน
ยาสีฟันด้วยทีนี้คือถ้าเราใช้น้ำยาบ้วนปากสมุนไพรอะเอามาแช่ยาแช่ฟันปลอมอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
ใช่ใช่ ได้ค่ะถ้าสมมุติว่ามีเบสเป็นเกลือเนาะก็สามารถที่จะใช้ได้เพราะเวลาที่เราแช่เนี่ยอย่าลืมว่าอะไรที่ทำความสะอาดในช่องปากเราได้ก็ทำความสะอาดฟันปลอมได้เช่นเดียวกันและที่สำคัญทำให้ฟันปลอมของเราอ่ะมันไม่เขาเรียกไม่ถูกทำลายจากสภาวะที่เป็นเคมี
อ๋อ ค่ะ อืมอืม
คือพูดง่ายๆก็คือทำให้ฟันปลอมของเราอะสะอาดแล้วก็ไม่แข็งกระด้างหรือว่าอาจจะแบบไม่เปลี่ยนสี
อ
ใช่แล้วก็สามารถที่จะถ้าเป็นน้ำยาบ้วนปากที่มีคุณภาพแล้วสามารถประหยัดแบบไม่ต้องแช่นะก็คืออมพร้อมกับเราเลยเสร็จแล้วพอได้ประมาณสัก
ืม
หนึ่งถึงสอง นาทีเราก็ถอดออกมาแปรงแต่
อื ม
ฟันปลอมของเราเราก็ยังต้องแช่น้ำอยู่
ต้องแช่น้ำอยู่ดีก็คือ
ใช่ใช่
บ้วนปากไปพร้อมกับฟันจริงแปรงฟันก็แปรงไปพร้อมกับฟันจริงแล้วก็ต้องถอดมาทำความสะอาดมาแช่นงแช่น้ำอะไรให้เรียบร้อย
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะใช่
ซึ่งคนที่ใส่ฟันปลอมนะคะจริงๆการดูแลช่องปากเนี่ยคือยิ่งต้องดูแลเป็นพิเศษเลยอย่างที่พี่พีพูด
ใช่ บางคนบางคนเนี่ยคือไอเพราะว่าใส่ฟันปลอมแต่ไม่ยอมถอดพอเจออยู่กับเพื่อนไม่ยอมถอดโอ้โหอันนี้โอ้โหอันตรายมากเพราะว่าเหงือกมันจะถูกทับเนาะด้วยด้วยพลาสติกหรืออะไรเงี้ยมันก็แต่ถ้าเป็นแบบวันหนึ่งอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ถ้านานๆไปโอ้โหผลเสียแล้วบางทีฟันปลอมที่ไปใส่ตามสถานที่ที่มันไม่ได้มีคุณภาพบางที
อืม น่า อืม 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 อืม
วัตถุดิบหรืออะไรที่เขาใช้บางทีส่งผลเสียส่งผลทำให้เกิดสิ่งผิดปกติในช่องปากของเรารวมถึงบางทีทำให้เป็นอันตรายมากเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกสถานที่ที่เราไปรับบริการด้วย
อืม ฟันปลอมนะคะถ้าสุดท้ายจำเป็นต้องใส่ก็ต้องใส่นะไม่ใช่ว่าแบบจะละเลยไม่ใส่นี่ไม่ได้นะอันตรายอาจจะต้องเสียฟันมากกว่าเดิม
ใช่ ใช่
อืม
เสียเสียบุคลิก
เสียบุคลิกภาพด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว รูปหน้าเสีย
เสียด้วยแล้วก็คือ
ใช่แล้วบางทีพูดมาบางทีน้ำลายกระเด็น ใช่
อุ๊ยมันเสียบุคลิกภาพไปหมดเลยเสียสุขภาพกายใจอืมโหใช่
ใช่ ใช่บางทีออกเสียงไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่แก้มยุบอืมใช่
ค่ะพี่ทิพย์คะถ้าจำเป็นต้องไปเลือกฟันปลอมสำหรับมือใหม่อะหรือว่ามือสมัครเล่นหรือว่ามืออาชีพที่ใส่มานานแล้วนะคะแล้วมีความรู้สึกว่าเอ้ยไม่ชอบฟันปลอมเลยอะแบบใส่แล้วมันรำคาญไม่สบายปากเคี้ยวข้าวไม่สะดวกเงี้ยเรามีวิธีเลือกฟันปลอมไหมแล้วถ้าเกิดว่าไปลองที่คลินิกทันตกรรมหรือที่โรงพยาบาลเนี่ยเขามีให้ลองใส่ฟันปลอมแต่ละแบบไหมคะ
ลองใส่เลยอ่ะไม่ได้เพราะว่ามันจะต้องพิมพ์ปากแล้วก็เราจะเอาของเพื่อนมาใส่ของเราไม่ได้เพราะว่าเพราะว่าเหงือกหรือว่าขนาดอ่ะมันไม่เท่ากัน
อ๋อ ไม่ได้ <laughs> มันมันดูไม่อนามัยนะ
ใช่แต่ว่า ที่คลินิกหรือโรงพยาบาลเขาก็จะมีตัวอย่างว่าเออวัสดุมันเป็นแบบนี้นะมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะแล้วก็
อ๋อ
เวลาที่ใส่ฟันปลอมเนี่ยใส่ครั้งเดียวเนี่ยมันไม่พอดีบางทีมันเจ็บมีอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะกลับไปได้เพราะว่าเขาก็จะโดยเฉพาะคลินิกนะเขาก็จะรับประกันอยู่แล้วต้องแก้จนกว่าเราใส่แล้วมันสบาย
ค่ะ อืม อืม อื
สบายปากจะสองหนสามหนเพราะมันจะต้องใส่ไปแล้วก็ค่อยๆแก้ค่อยๆกรอแต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ต้องไปเกรงใจหมอเพราะว่าเกรงใจทันตแพทย์นะเพราะว่าเขามีหน้าที่ที่จะทำให้เราคนส่วนใหญ่บางทีผู้สูงอายุอย่างเงี้ยที่ใช้
ม อืม อืม
สิทธิ์ของตัวเองในการใส่ฟันปลอมฟรีบางทีพอได้ฟรีมาปุ๊บไม่กล้าไป
อืม
แต่ต้องไปค่ะเพราะว่าหน้าที่หน้าที่ที่เราจะต้องทำใช่
อื ม อ่าแสดงว่าเราไม่ต้องมากังวลเรื่องค่าใช้จ่ายถ้าจำเป็นต้องใส่ฟันปลอม
ใช่ใช่ คืออย่างนี้บางคนเนี่ยโอ้โหเสียดายเงินเนาะแต่พี่จะบอกว่าร่างกายของเรานะหาเงินได้มากกว่าที่คุณจ่ายไปง่ายๆเลยแค่แค่ปวดฟันสิปวดฟันเนี่ยคุณก็ไม่อยากจะไปทำอะไรแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้น
ค่ะ อ๋อถูกถูกใช่ค่ะ
ร่างกายที่สำคัญเนี่ยคุณหาเงินได้มากมายมหาศาลเพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะไปดูแลรถดูแลอย่างอื่นดูแลตัวเองก่อนใช่
ใช่ ใช่ สุขภาพฟันนี่สำคัญนะคะเพราะว่าถ้าไม่รีบดูแลนี่เสียแพงกว่าเดิมอีกนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ เสียแพงกว่าเดิมเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้เป็นอะไรทั้งป่วยหรือรวมถึงในช่องปากการป้องกันเป็นสิ่งสำคัญ
อืม ค่ะ
แล้วก็อาหารทุกอย่างไม่ได้เป็นโทษจนถึงทำให้คุณถึงแก่ชีวิตแต่เพียงแต่ว่าเรากินแต่ปริมาณที่พอดีแต่สำคัญที่สุดสารอาหารจำเป็นสารอาหารจำเป็นให้ครบใช่
อืม ใช่ พอเหมาะอืม ให้ครบเนาะสารอาหารอุ้ยสารอาหารนี่สำคัญมากนะคะ
ใช่แล้วก็อย่าเชื่ออย่าคิดว่าเวลาเราอายุมากแล้วเราจะต้องป่วยหรือ
อ่า
ฟันต้องถูกถอนเรื่องพวกนี้
ไม่ได้ใช่
ถ้ามันเป็นเรื่องจริงแสดงว่าคนอายุมากทุกคนต้องป่วยแต่ทำไมบางคนเขาไม่ได้ป่วยแล้วทำไมบางคนฟันยังมีครบจนกระทั่งเสียชีวิตเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับเราดูแลแล้ววันนี้ใครที่มีปัญหาอะไรนะคะของรายการหนูช่วยได้ก็อุตส่าห์
อืม แข็งแรง ครบอืม อืม ใช่เข้ากลุ่มไลน์มาได้เลย
ทำรายการมานะทำรายการมาแบบเพื่อช่วยเนาะทุกคนที่ไม่บางทีอาจจะไม่ได้มีใครมาคอยให้คำปรึกษารายการนี้ก็เป็นประโยชน์มากใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ทักเข้ามาถามได้ตลอดเลยนะอยากจะถามเรื่องสุขภงสุขภาพอะไรในกลุ่มไลน์หนูช่วยได้นะในนั้นนี่คึกคืนล่าเริงเริงร่ามาก
ใช่ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ใช่ถ้าสมมติว่าสิบเทปที่เราออกไปเนี่ยยังไม่ครอบคลุมปัญหาที่
ค่ะ
เผู้ชมทางบ้านมีปัญหาอยู่ก็ให้น้องทิวลิปสามารถที่จะถามพี่ทิพย์ได้
<chuckles>
แล้วก็พี่ทิพย์ก็อาจจะทำเป็นคลิปสั้นๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาตอบได้
ได้
หรือถ้ามีโอกาสก็เราอาจจะได้มาเจอกันอีก
ได้ค่ะ ใช่
ใช่ใช่
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นถามได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะคะ เพราะว่าทิวลิปพี่ทิพย์แล้วก็ทุกคนที่ทำรายการนี้คืออยากจะให้ทุกๆคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอ่ะโดยรวมคือในเรื่องของฟันปลอมเนี่ยสุดท้ายถ้าจำเป็นต้องใส่เน้นย้ำว่าก็ต้องใส่
ค่ะ ใช่ ต้องใส่
แล้วก็ ไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยใส่แล้วจะเจ็บจะปวดจะทุกข์ทรมานอะไรไหมนะคะ เพราะว่าเขาสามารถปรับแก้ให้เราได้ทิวก็เขาเพิ่งเข้าใจนะคะเนี่ยคิดว่าแบบทำเสร็จปุ๊บครั้งเดียวจบเลย
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ ไม่ได้ค่ะก็บางทีเอ่อเหมือนบางทีเราตัดเสื้อผ้านะ
<chuckles> ค่ะ
ครั้งแรกบางทีมันอาจจะยังไม่พอดีเลยแต่ในช่องปากของเราอ่ะมันมันซับซ้อนนะบางทีบางคนใส่ครั้งแรกก็อาจจะใช้ได้เลยแต่บางคนในช่องปากของเขามีฟันเกมีอะไรเงี้ยบางทีมันก็อาจจะต้องมีการแก้ไขอาจจะครั้งที่หนึ่งอาจจะยังไม่ดีครั้งที่สองมาแก้คือพูดง่ายๆคือเวลาที่เราใส่ฟันปลอมเราต้องรู้สึกสบายแล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ อืมใช่ อืม อืม
ต้องไม่มีการระคายเคืองถ้าเมื่อไหร่ที่มี่
ใช
การระคายเคืองในช่องปากซ้ำก็สามารถที่จะทำให้เราจากที่มันจะดีมันกลับแย่หนักกว่าเดิมอาจจะไปเป็นโรคที่มันนอกเหนือจากโรคเหงือกอักเสบละอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ
อืม อยากรู้ว่าความรู้สึกเวลาใส่มันจะแปลกปลอมไหมคะ
ใช่
หรือว่ามันจะเหมือนกับใส่เป็นฟันแท้เรา
มันไม่มีทางอะฟันปลอมมันก็คือฟันปลอมเนาะแต่ว่ามันดีกว่าไม่ใส่แต่ถ้าสมมุติว่าเราเลือกฟันปลอมที่ที่มีคุณภาพนิดนึงก็จะสบายปากมากกว่า
อืม
แค่นั้นเองใช่
ค่ะ
ก็สุดท้ายขึ้นอยู่กับงบประมาณ เนาะแล้วก็ใครที่มีสิทธิ์อะไรก็ไปดูเอาทั้งประกันสังคมทั้งบัตรสามสิบบาทจริงๆเขามีได้ถ้ากรณีของคนที่แบบ
อืมใช่ ใช่ใช่ ใช่
มีปัญกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายนะก็ลองไปสอบถามเอาดู
ค่ะ ใช่อย่างที่พี่ทิพย์พูดทุกประการนะคะ
ใช่
ไปทำฟันปลอมเนี่ยมันมีสิทธิ์เรื่องของการเบิกประกันสังคมอะไรต่างๆนานาสามสิบบงสามสิบบาท
ใช่ ใช่ใช่ใช่
โครงการที่เขามีให้ฟรียังมีหรือเปล่า
ใช่ มีใช่โครงการเออน่าจะยังมีอยู่สมัยที่พี่ทิพย์อยู่ก็จะมีโครงการฟันเทียมพระราชทานของผู้สูงอายุเนาะหกสิบบาท
ยังมีไหมคะ ต้อง อ่า ค่ะต้องลองไปเช็คดู
หกสิบปีก็ลองไปเช็คดูนะว่าตอนนี้อัปเดตเป็นยังไงเพราะว่าลาออกมานานมากแล้ว
<laughs> ค่ะ ก็ลอง
ใช่ ใช่
ลองไปหาอัปเดตกันนะคะตามเว็บไซต์ต่างๆนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ตอนนี้เนี่ยหมดเวลาของรายการแล้ว
โอเค
โอ้พี่ทิพย์ฮะในทุกเทปเพราะว่าเอ๊ะยังเมาไม่จบเลยอ่ะใช่ไหมคะอ่ะอันนี้ก็คือได้พอเมากรุบนะคะ
ได้เลย โอเค ใช่ ใช่
ในเรื่องของฟันปลอมมีความสำคัญมากนะคะ ใครที่สงสัยอะไรเพิ่มเติมอย่างที่พูดไปเลยว่าเข้ามาในไลน์กลุ่มหนูช่วยได้ หรือว่า Facebook หนูช่วยได้นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ แล้วก็ใครที่สนใจเรื่องของสมุนไพรถามทิวลิปนะคะ หรือว่าจะไปที่ Paradise Park ที่นั่นเนี่ยมีตลาดสมุนไพรพรีเมียม ที่ได้รับการรับรองจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขนะคะ แล้วก็มีแพทย์แผนไทยที่เชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะคอยให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด ใครที่ไม่สะดวกไปเนี่ยสามารถถามผ่านทางร้านค้าออนไลน์ Seven Star Shop ได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ตอนนี้นี่หมดเวลาแล้วทิวลิปแล้วก็พี่ทิพย์ต้องขอ ตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจเลยนะคะ ก่อนจากกันไปเนี่ยทิวลิปก็มีสาระดีๆมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ บ๊ายบายค่ะ ปัญหากลิ่นปากเป็นปัญหากวนใจหลายคนที่แก้เท่าไหร่ก็แก้ไม่ได้สักทีนะคะ และการแปรงฟันอย่างเดียวไม่เพียงพอค่ะ เพราะในช่องปากของเรามีอวัยวะที่ซับซ้อน วันนี้มิสเตอร์ทรีได้รวบรวมสมุนไพรตำรับโบราณค่ะ เกลือใบฝรั่ง กานพลูชะเอมไทย มิ้นท์ใบเตย ไว้ในมิสเตอร์ทรี Smile Face Mouthwash อ่อนโยนไม่แสบปาก เพียงอมบ้วน ช่วยลดกลิ่นปาก พูดมั่นใจ ลมหายใจสดชื่น การันตีรางวัลผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก กระทรวงสาธารณสุขปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ สี่ ห้า ห้า หรือ ไลน์ เซเว่น Star Shop ค่ะ